จุงกะสวัสดี เอฟ ซี มนึก ที่ดูแม่ครู ไม่มีอะไรจะใส่ไม่ได้เดินเล่นเดินรำ ช่วงก่อนเข้าพรรษาสองวันมี คนบ้าน ตะเสา ให้ แม่มาดูว่า อยากให้แม่ครูเล่นให้ รับ ครูหรือรับองค์ที่ อยู่ด้วยที่เคย บนเอาไว้ ว่าจะเล่นได้ไหม อย่างแม่ครู เล่นเล่นได้ แต่มันจะเข้าพรรษาแล้วคือไม่อยากให้เล่น อีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะเล่นเราเตรียมงานเตรียมการวันสองวันกว่าจะเสร็จ ลงทุนเล่นรับ ของที่อยู่ด้วยหรือ บนเอาไว้ว่าอยากเล่นให้เขา ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดน้อยหมดเยอะ ก็เคยมีคนถามแม่ครู หลายคนเหมือนกันคืออยากเล่น ของที่เขาเคยบนเอาไว้หรือเขาอยาก เล่นว่าตัวเองจะเข้าไหม เล่นมะมวดหรือเล่นรับครู ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ง่าย นอกจาก คนที่ไม่สบายหรือจิตอ่อนหรือของที่ อยากอยู่ด้วยจริงๆถึงจะเข้าง่าย ขนาดแม่ครูสมัยก่อนก็เข้ายากเหมือนกันตอนที่ ยังไม่รู้ว่าของอยู่ด้วย เกือบ เป็นวันเหมือนกันบ่ายสองบ่ายสามถึงเข้าได้ บ่ายสามบ่ายสี่นู่น กว่าจะเข้า ก็เลย พูด บอกคนที่ อยากเล่นรับครู เล่นแล้วก็หมดเยอะ ให้มีทุน พอมีทุนเราไม่ต้องติดหนี้เขาเราไม่ต้องกังวลว่าพอติดแล้วเราจะหาจากไหน มาใช้หนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี เล่นก็หมดเยอะขนาดแม่ครู สามปีสี่สามสี่ปีห้าปีหกปี จะเจ็ดปีแล้วไม่เคยได้เล่นสักที เล่นถวายครูก็ไม่เคยเล่น ตัวเองก็ ไม่สบายอยู่ทุกวันนี้ก็รู้ แต่ก็ ทุนน้อย เราก็มีแต่ก็ทำอย่างอื่นก็อยากเอาไปทำอย่างอื่น เราไม่ได้ เล่น ถวายแก หกปีเจ็ดปี แล้ว ก็เลยบอกคนที่อยากเล่น ที่มาดูก็เลย ว่าให้มีตัง พอที่จะเล่น ก่อน คือถ้าเล่นไปแล้วเราก็หมด แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเล่น เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตต่อไปจะดีหรือไม่ดี ถ้าของที่อยู่ด้วยจริง ที่ศักดิ์สิทธิ์ พอบางคนเล่นแล้วเขาก็ช่วย ปกป้องคุ้มครองเรา ให้เราปลอดภัยหรือให้ให้เราทำมาหากิน ได้เจริญรุ่งเรืองเราก็ต้อง ดูว่า ของที่เราจะปฏิบัติ มีจริงไหมให้ปฏิบัติยังไงให้ถูก ที่จะทำให้ตัวเองหรือ คน ครอบครัวของเรา อยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากิน ไม่ขัดไม่สน เราก็ต้องดูด้วยว่า พอเราเล่น รับ แล้ว ของที่เราเล่นให้เราจะปฏิบัติยังไง เพื่อ เราจะได้ อยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินอะไรก็ เจริญรุ่งเรืองไม่ขัดไม่สน ก็มีเหมือนกัน ถ้าเราทำถูก ทำมาหากินยังไงก็พอได้กิน อย่างแม่ครู ถ้าขัดสนหรือทุกข์เรื่องเงินเรื่องทอง อย่างน้อยก็ บางทีก็ถูกหวยบ้าง ทำนั่นทำนี่ก็พอได้บ้างพอได้ใช้แต่ก็ไม่รวยไม่รวยกับเขา ก็พอได้กินไปวันวันหนึ่งปีปีหนึ่ง คือ อยาก ให้ คนที่อยากเล่นรับของ ก็เราก็บนเอาไว้มี ข้าวสารถ้วยหนึ่งและตังสองบาทแล้วไข่ ฟองหนึ่ง ก็บนเอาไว้ว่าถ้า ของที่อยู่ด้วยมีจริง หรืออยากเล่นอยากให้รับ ขอให้มีโชคมี ถูกหวยทำมาหากินทำอะไรก็ อย่าขัด ก็ให้ช่วยหนุนลูกหลาน ลองทำดู บางคนทำก็ดี ก็ได้เล่นให้ให้ของที่เรา ที่มาอยู่กับเรา ฟังคลิปนี้แม่ครูพูด ก็ลองทำตามดู เราอย่า ไป เล่นแล้ว ไม่ดี เราก็อย่าเพิ่งเล่น ถ้าเราบนเอาไว้แค่ทำแค่นั้น บางทีก็อาจจะดีก็จุดธูปสามดอก เทียนสองเล่ม บอกกล่าวสามวัน ถ้าของที่อยู่กับเราจริงเขาก็ช่วยเรา ทำมาหากินทำยังไงก็ เราก็พอได้ตังค์ เราก็ลองทำดูก่อน เพื่อจะได้มีตังค์เล่นเราก็ไม่ต้อง ติดหนี้ยืมเขามาเล่น แล้วก็พอได้เงินมีติดตัว ใช้จ่าย ตัวเอง เรื่องเล่นแม่ครูก็อยากเล่น นั่นแหละ แต่ ก็ ถ้าเล่นแล้ว เราไม่มีตังพอหรือ หยิบยืมเขามาเล่น พอเล่นเสร็จเราก็ต้องหมดเยอะ เตรียมของก็ไม่ใช่ว่าเตรียมน้อยๆเตรียมเยอะ กว่าจะเล่นเสร็จ หมด ห้าหมื่นหกหมื่น หกหมื่นเจ็ดหมื่นจะไม่อยู่ ถ้าเราเล่น ไม่ได้ รับของหรือ ไม่มีของมาอยู่ด้วยยังเล่นประกำก็ประกำก็อย่างน้อยก็ห้าหมื่นหกหมื่นถ้าเราเราเล่นรับของที่มาอยู่กับเรา เราก็ต้องเตรียมของ เยอะเหมือนกัน เลย บางคน ถามแต่ใจแม่ครูถ้าเป็นครูคนอื่นเขาก็อาจจะเล่นให้เรา ยังไงก็ เขาก็ไม่ได้รับรู้รับเห็นกับเรา ว่าเราเล่นไปดีหรือไม่ดีขอให้แต่ เขา ได้งานได้เล่นก็แค่นั้นยังแม่ครูก็ ถ้าเล่น ให้ก็สงสารถ้าเงินทองมีน้อยหรือของที่มาอยู่ด้วย อยากจะเล่นแต่ก็ ไม่อยากเล่นให้เพราะสงสารเจ้าของ ที่เล่นถ้าไม่มีตังค์ ส่วนมากทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ให้มีตังค์มีทุนบนบานกล่าวของที่มาอยู่ด้วยก่อน ครูแต่ละครู เขาก็คิดแตกต่างกันอย่างแม่ครูก็คิดสมัยโบราณ หัวโบราณไม่ใช่หัว สมัยทุกวันนี้ ยัง ก็ไม่ได้ว่าใคร อย่างของที่อยู่ด้วยหรือ อย่างสมัยก่อนก็ต้องไม่สบายตัวเองจน ถึงจะดูเขาได้ถึงจะเล่นได้ อย่างอย่างแม่ครู จะหยุดดูเขาตัวเองก็ไม่สบาย ก็ต้องมาดูมารักษาเขาต่อไป เลยคิดว่าถ้าบุญกุศลที่เราสร้างมา เขาให้เรา ดูเขา จนตัวเองไม่สบาย ก็ไม่รู้จะทำยังไง เราหยุดดูก็ไม่ได้หยุดรักษาคนก็ไม่ได้แต่แต่เวรแต่กรรมเรา ก็อยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่เหมือนกัน เพื่อจะได้ ทำบุญทำทาน อยากได้นั่นได้นี่กับเขา ทุกวันนี้ก็พอได้กินได้ใช้ไปวันวันหนึ่งไม่ไม่ใช่ว่า จะรวย เหมือนครูคนอื่นเขา เขาก็ ไม่ได้ให้เรารวยหรอก ก็พอได้ใช้ครอบครัวก็ ไม่เดือดร้อนมีงานมีการทำ เรื่อยไป หมุนเวียนกันไป คลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ